แล้ววันนี้นะครับ เราจะไปคอนเสิร์ตนะฮะ
คอนเสิร์ตหรืออะไรครับ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเขาเรียกว่าอัลบั้มไฟกลางคืน
Listening party
Listening Party นะครับอัลบั้มไฟกลางคืนของพี่โอมนะครับทุกคน
ขอแค่เพียงคนเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเธอไปจริงๆฉันไม่เคยคุยเวลาที่ฉันเจอใคร
ลำบากไม่ก็ลำบากเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เอานึกออกมาจากใจ
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันยังทำจะไป ทุกๆวัน ก็คงไปเดิน away ไม่ get too high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่สนใจใคร ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความมืดมน ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปเธอเป็นแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเธอจะไหล
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะครับ และอยู่ที่เลอบัวทาวเวอร์
Yes
เนี่ยทุกคนเราอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะไปคอนเสิร์ตนะฮะ
คอนเสิร์ตหรืออะไรครับ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเขาเรียกว่าอัลบั้มไฟกลางคืน
Listening party
Listening Party นะครับอัลบั้มไฟกลางคืนของพี่โอมนะครับทุกคน
อ่า
youngohm ของเราเองนะฮะบอกเลยว่าขอบคุณพี่โอมนะครับที่ เชิญนะฮะผมไปดูนะครับ แล้วก็ผมก็มากับอีกเพื่อนนะครับ อีกสองคน
นี่เดี๋ยวให้ดูสุดหล่อสุดหล่อเข้าไปนะครับ
ไอ้นี่ คือบอกว่าอะไรครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวเราจะออกไป เจอพี่โอมกันแหละ แล้วก็ตอนนี้เราแวะมาหาปิงก่อนนะครับ
ใช่
ก็มาอยู่ที่เรือบัวนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้อีกคนนึงนะครับ เจมส์
ขาเดิมขาเดิม
โย เจมส์
จากช่อง YouTube Sydney Channel
เนี่ยฮะ
ไม่ได้มาเจอนาน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน วันนี้เรารวมแก๊งได้แบบพิเศษนะอันนี้แก๊งพิเศษมากเลยนะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่งาน listening party นะครับเรื่องโอม นะไฟกลางคืนโย่เจอกันครับ
ปืนกลางใคร
ไฟกลางคืนเจอกันนะครับผม นี่ครับที่ทุกคนเห็นก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วทุกคนก็เราก็เข้ามาในงานก็มีของกิน นะฮะตอนแรกเรามาเราก็มากิน
คือผมกินไปแล้วจานหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังกินอีกจานหนึ่ง แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง แตงกวากะเพรา
เดี๋ยวลองชิมนะ
ให้ชิมก่อน
เนี่ยไม่ได้ถ่าย vlog นานนะทุกคนก็จะมีเขินๆกล้องบ้างนะครับ ชิมก่อน อร่อยนะ
อร่อยครับ
เปรี้ยวได้ไงเนี่ย
คือมันมีสองอันคือมันมีมะม่วงหวานกับ
กับมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว
ใช่
ใช่แล้วคือกูโดนมะม่วงเปรี้ยวไป
อ่ะ สุดหล่ออธิบายหน่อยว่างานนี้เราเข้ามาเจออะไรบ้างตอนแรก
สดชื่นเลย เจอเหล่าศิลปินเต็มไปหมดเลยครับวันนี้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นไทเทพี่ขันไทเทก่อนเลยคนแรกเดินเข้ามาเจอเลยพี่ขันไทเทนะแต่เราขอถ่ายไม่ทัน
อ่า
แล้วถ้าไทยเทนี่เปื้อนไหมถ้าเทเทเยอะเท
เออ แม่งเหี้ยกู เล่นไม่ทันด้วย
เทอาจจะไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
แต่ถ้าไทยหกอ่ะ
เพราะ ว่าเทเนียม
อ๋อ
เป็นเทเนียมนะ ใช่เปล่า
มีโต๊ะไหนบ้างที่เราเห็นแบบชื่อแบบบิ๊กบิ๊กเลย
อิลสลิก
แต่ว่า
ยังไม่มา
<laughs>
คือตอนนี้เราไปทักทายพี่โอมมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้ mission ของเราก็คือต้องไปถ่ายรูปกับไดมอนด์ให้ได้นะ
อ่า
เพราะว่าบันที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิก้าธรรมดาเดี๋ยวไปเต้นกับไดมอนด์เต้นแบบขาลอย
โอเค
mission เรา
อ๋อโอเค
นะเป็นกำลังดัง
โอเค
โอเคโอเค
ใน TikTok นะครับ
โอเคเขาตั้ง mission ไว้แล้วนะ
เราตั้งสัญญาแล้วนะพูดแล้ว
เอาแล้วนะแล้วใครอีกอ่ะเอาเลยเอาตอนนี้เลยอยากเจอใครอยากเจอใคร
นะครับ พี่ อยากเจอพี่พีครับพี่พีครับ
พี่พีสองครับ
แล้วก็ กันเนอร์นะครับเดี๋ยวต้องขอถ่ายรูปให้ได้นะครับ
กันเนอร์ครับ โอเค
ส่วนคนอื่นก็ตามมีตามเกิดครับ
เป็นจำเกิด
เจอใครก็ขอถ่ายรูปคนนั้น
โอเค
อยู่กันแบบยากลำบากครับ
ไปพี่ไป
เขาเรียกว่ากล้องงบน้อยใช้สอยประหยัด คนอื่นเขามาขาตรงขาตั้ง
แต่เราไม่มีเราใช้แก้วตั้ง
เราไม่มีไม่ แก้วตั้งนะ
ก็อันนี้บรรยากาศก่อนเริ่มงานเนาะ แต่ว่าเมื่อไหร่ต้องไปใส่เสียงเอาเองเพราะว่าไม่ได้ยินที่อะไรหรอกเชื่อกูดิ
อาจจะไม่ได้ยิน
ก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปมาฝาก
ไป
แล้วมาดูกันว่า
ถ่ายรูปดีกว่า
มีอะไรบ้าง
บรรยากาศในงานเป็นไงบ้าง
ไป อันนี้คลิปแบบธรรมดาแล้วไม่มีหน้าถ้าหลังเบอร์แล้ว
อ่ะ โอเค นี่ก็ข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังเราถ่าย
จะได้เห็นบรรยากาศ เป็น backdrop
ดอกไฟกลางคืนนะครับเขาก็ถ่ายรูปกันอยู่
ถ้าไฟกลางคืนนี่คุณนึกถึงอะไรอย่างแรกครับภาพที่คุณเห็นในหัวหรือว่าความหมายของไฟกลางคืนผู้
พลุครับพลุ ครับ
อ่า
พลุเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่ามาในเวลาแป๊บเดียวครับนี
อ่า อ่าโอ่เค
คมครับคม
อันนี้เหมือนเพลงที่คุณเคยชอบนะเพลงไอ้อะไรนะดอกไม้ไฟอ่ะคุณชอบฟังทุกเช้าเลยนะ
อันนั้น
มันติดใจแบบ
ติดใจครับตอนนั้น
อ๋อเพราะว่าชีวิตมันเจออะไรที่มันเหมือนดอกไม้ไฟแบบหรือว่าอ๋อโอเค
ใช่ครับ
คุณครับสุดหล่อสุดหล่อถ้าเป็นไฟกลางคืนนี่คุณคิดว่าไงครับ
ไฟกลางคืนสำหรับผมเหรอเป็นไฟจากหน้าจอโทรศัพท์แล้วกัน
สำหรับคุณ อ๋อ
ใช่
ตอบแชทสาว
ตอบแชทตอบแชทหลายๆคนครับ
อันแน่มีสะดุด
เพื่อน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 หลายๆคน
อ๋อหรอเพื่อนเขาทักมาดึกขนาดนั้นเลยครับ
ก็คุยกับเพื่อนมันเหงา
อ๋อตีหนึ่งตีสองก็ยังทักมาอยู่เลย
ไม่ใช่ไฟโทรศัพท์ที่ผมหมายถึงก็คือมันช่วยเราจากความเหงา
อ๋อโอเค
อยู่ตัวคนเดียว YouTube ฟังเพลง
อ่า
มันคือทำให้ผมนึกถึงครับ
ไฟกลางคืนคุณของคุณคืออะไรครับไฟกลางคืน
ไฟกลางคืนของผมครับก็คือ ไฟนีออน
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่านีออนเนี่ยก็จะนอนอี
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อันนี้นอนเต็มหรือเปล่านะ
นอนเต็มครับนอนเต็ม
อ๋อนอนเต็มนอนเต็มอันนี้เต็มป่ะ
ไม่เต็ม
อ๋อไม่เต็มนะไม่เต็มนี่ครับนี่
ไม่เต็ม
backdrop นี่ backdrop อย่างเท่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในนะ โอเคไปตัดจบไปแล้วตัดจบ
ตอน3 ทุ่มนะครับ จะเปิดฟังอัลบั้มใหม่ด้วยกันชื่อว่าไฟกลางคืน ก่อนหน้านี้มี 2 อัลบั้มแล้วนะครับ ก่อนจะถึงไฟกลางคืนมี Bangkok Legacy แล้วก็ธาตุทองซาวนะครับ กว่าจะมาถึงอัลบั้มนี้เป็นยังไง ขอเชิญจันโอขึ้นมาพูดหน่อยครับผมขอเสียงดังๆหน่อยหนึ่งตัว
ตรงนี้เลยนะพี่
เนี่ย
เขียวอยู่นะ
รู้สึกไงบ้างครับสำหรับอัลบั้มใหม่วันนี้
ก็เป็นหน้าที่ผมนะเป็นศิลปินก็ต้องทำศิลปะนะ
ถูกต้อง
อย่าไปทำอะไรอย่างอื่นเยอะ
แล้วระยะเวลานานแค่ไหนระหว่างอัลบั้มที่แล้วกับอัลบั้มนี้
ไป2023แล้วพี่อัลบั้มเนี้ย
2 ปีเกือบ2 ปี
น่าจะครับพี่ใช่ทำมาเรื่อยๆงานคราฟต์อย่าไปรีบ
ครับ งานคราฟ
ใช่เราทำเพลงนะอย่าไปรีบนะฮะค่อยๆทำให้มันดี
ได้มันก็ต้องดีที่สุดแหละไม่งั้นมันไม่เสร็จใช่ไหมถ้าไม่ดีมันก็ไม่เสร็จ
มันเสร็จอะได้เสร็จไม่ยากแต่เสร็จแล้วดีไหม
ถูกต้อง
<laughs>
มีเพลงอะไรแนะนำบ้างอัลบั้มนี้ ที่อยากจะแนะนำไว้ก่อนเลยก่อนที่จะไปได้ฟังกันก่อน3 ทุ่มเนี่ยมีเกริ่นๆไหมว่าแบบเพลงนี้เซอร์ไพรส์แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสักอันหนึ่งให้เราฟังเพลงก่อนเพลงสุดท้ายนะ
เพลงก่อนเพลงสุดท้ายนะครับทุกคนจะฟังแล้ว
ใจใจ ใจ <laughs> ชื่อเพลงใจฉันตามเธอไปนะฮะเป็นเพลงที่
อ๋อไม่ใช่เพลงก่อนเพลงสุดท้าย
ไม่ใช่โอ้โหดู tracklist ยังเนี่ยพี่โอ้โห <laughs> ใช่ชื่อเพลงใจฉันตามเธอไปฮะเป็นเพลงที่แต่งตอนเศร้าแต่ว่าพอแต่งเสร็จแล้วไม่เศร้าอยากเดามากกว่า
ครับผม โอเค แล้วทำไมอัลบั้มนี้ถึงเป็นชื่อว่าไฟกลางคืน
ชีวิตเราคนกลางคืนเนี่ยพี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมก็อยู่กับพี่แหละ
ครับ
<laughs> ทำไมต้องเป็นไฟกลางคืนใช่ไหมเพราะว่า วันนั้นไปอยู่พี่แอนไงไปกินเหล้าบ้านพี่แอนไงแล้วพี่อาร์ตเขาก็เล่ามาให้ฟังอยู่ๆพูดถึงนิตยสารเล่มหนึ่งฮะชื่อนิตยสารว่าไฟกลางคืนอยู่ๆมันก็แบบคำนี้มันคาหัวมันติดใจอะไฟกลางคืนมันคืออะไรวะไม่เคยได้ยินมาก่อน
ปิ๊งปิ๊งขึ้นมาพอดี ใช่
แต่แม่งคาใจมากเราก็เลยกลับไปสักพักแม่งคือชื่ออัลบั้มกูเว้ย ชื่อนี้ใช่
ปิ๊งวันนั้นแล้วก็เริ่มเลยก็เลยได้เป็นไฟกลางคืนวันนี้
ใช่พี่
แต่ว่าทั้ง10เพลงเนี่ย10มีกี่เพลงนะ ไม่ได้นับ
13 <laughs> โทษทีเพิ่งบีบเมื่อวานโทษที
13เพลงเลย13เพลงเนี่ย พรุ่งนี้เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ผิดนะผมอยากคุยแล้วก่อนเดี๋ยว แป๊บนึง ไปไหนแล้วเนี่ยแป๊บนึงโถวันนี้3 ทุ่มจะเปิดที่นี่ที่แรก
ที่แรกเลยให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันก่อนฮะ
แน่นอน ฟังกันก่อน
ใช่
ได้ครับผมมีอะไรอยากจะบอกสำหรับอัลบั้มนี้ไหมครับว่าฝากยังไงบ้างอ่ะ3 ทุ่มเนี่ย
โอเค
อีกไม่กี่นาทีเนี่ยจะเปิดให้ฟังแล้วอ่ะพูดหน่อย
ก็อัลบั้มนี้นะฮะอัลบั้มที่3ของยังโอมนะฮะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่มา enjoy ด้วยกันนะในค่ำคืนนี้ขอบคุณครอบครัวผมทุกคนนะเพื่อนพี่น้องทุกคน ที่ support ยังโอมนะ <laughs> ขอบคุณมากถ้าไม่มีทุกคนผมก็ทำไม่ได้ถึงผมเหมือนจะทำคนเดียวแต่จริงๆแล้วผมมีกำลังใจเยอะมากนะทุกคนขอบคุณโปรดิวเซอร์ผมด้วยนะ Gamer Vader แล้วก็ 960 Soul ขอบคุณที่ลุยทำเพลงกับผมมาถึงแม้ว่าผมจะชอบตีลังกาผาดโผนอะไรมากมายขอบคุณทีม Believe Music Thailand ด้วยนะฮะที่ support คอยช่วยผลักดันแล้วก็ให้ความรู้ในการทำเพลงในการปล่อยเพลงเสมอขอบคุณผู้กำกับด้วยฮะขอบคุณ Director Net กับพี่เฟยเฟยด้วย ที่ทำให้จินตนาการของผมในหัวมันกลายเป็นจริงได้นะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ support แฟนคลับยังโอมทุกคน เดินทางมาถึงอัลบั้มที่ 3 แล้วทุกคน ผมก็ยังไม่หยุดนะ ยังทำให้มันดีต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากทำต่อไป ต่อไปนี้เป็นอัลบั้มที่ 3 จากยังโอมนะอัลบั้มไฟกลางคืน เดี๋ยวทุกคนได้ลองฟังกันดูนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ชิวๆ enjoy ฟังเพลงปาร์ตี้สนุก
ครับ
ต่อไปเชิญฟังนะฮะทุกคน enjoy
ได้ ขอเสียงดังๆให้ไฟกลางคืนกับยางโอเดพี่หน่อยเย้
Motherfucking rap star นี่ประเทศไทยไม่ใช่อเมริกา แต่พวกมึงก็ยังจะเป็น gangsta อย่าพี่กูเรียกเด็กแว้นมารู้จักไหมสัตว์มีแต่แวนสตาร์คนนี้แทงคนนั้น คนนั้นยิงคนนี้ ใจเย็นๆมาจีมึงอย่าให้ค่าความเกลียดชังมากคนที่รักและคนที่เกลียดกัน กูใช้ความดีเข้าสู้
แค่เพียงครั้งเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเธอไป จริงๆฉันไม่ค่อยคุยเวลาที่ฉันเจอใครแล้วใครจะรู้ว่าเราจะช้ำเท่าไร ฉันเพียงแค่ไกลจากระวันพาไป ก็มันพาเรามาตรงนี้ให้ได้มาเจอคนคนนี้และฉันว่าฉันมันไม่ง่ายได้เลย
เรียกกูตัวตึงไทยแลนด์ไม่มีใครแทน I came from the low ทำเป็นเด็กแว้นอยากแรปอ่ะทำเป็นเด็กแก๊งอยากแรปอ่ะแต่มีสิ่งหนึ่งกูอยากแนะว่ามันเขียนแรปไอ้สักอยากแคปนะที่เหตุผลว่ากูเป็นทองเพราะราคาแรปของกูมันจะคิดเป็นปอนด์คิดเป็นเยนฟรังคิดเป็นวอนแต่คิดเป็นสะท้อนกูนี่จะคิดเป็นกลอน
มันไม่ก็ลำบากเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
ทุกๆสิ่ง
เอาได้ออกมาจากใจ
หวังว่ามันจะเติม
ไปกับประเทศไทย
Motherfucking rap star คนนั้นยิงคนนี้ใจเย็นๆมาจีมึงใหญ่ค่าความเกลียดชังมากคนที่รักและคนที่เกลียดกัน
ฉันเข้าใจ baby ฉันเข้าใจ baby ที่ใครโทรเข้าทำไมมันคล้ายกับเธอทำร้ายดวงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันยังตามเธอไป ทุกๆเธอคือไฟนำทางในยามวิ่งดาว ขอบคุณที่เตือนเอาไว้ใน get too high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่สนใจใคร ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความมืดมน ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปเธอเป็นแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ให้เธอจะหลับ
ขอเสียงดังๆให้อัลบั้มไฟกลางคืนอีกหนึ่งที Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy birthday youngohm
เหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสนไกล ก็ยังเจอจะรัก
นะครับเดี๋ยวเราให้พี่โอมเซ็นชื่อ ชอบตัวนี้มากเลยแต่สีดำมัน เรียบร้อย Mission complete
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์ นี่ฮะ โอเคครับทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะครับอัลบั้มนะครับทั้งหมดของพี่โอมนะหรือยังโอมของเรานั่นเองนะครับก็ขอบคุณพี่โอมนะครับสำหรับอัลบั้มไฟกลางคืนนะครับที่จะปล่อยถ้าคลิปนี้ลงไปก็น่าจะปล่อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปฟังได้นะครับทุกสตรีมมิ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับอัลบั้มไฟกลางคืนของพี่โอมนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับผม สวยเลย